สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับกำลังให้สัมภาษณ์อยู่กับนักข่าวปรากฏว่ามีนักข่าวสาว นะฮะ ของสื่อหัวเขียว ก็ได้ถามนายกเนี่ยนะว่าคิดอย่างไรกรณีที่โทนี่วูดซัมหรือว่านายทักษิณชินวัตรเนี่ยนะบอกว่า ถ้านายทักษิณแก้เศรษฐกิจเนี่ยหกเดือนเนี่ยก็ก็จะดีขึ้น นะฮะปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็เลย ชี้นิ้วไปที่ นักข่าวคนนี้แล้วก็บอกว่า นะครับ ก็ รู้นะว่าที่ผ่านมากำลังติดต่อกับกับนายทักษิณอยู่อะไรแบบประมาณนั้นนะฮะก็ลองไปชมคลิป นะครับ ที่ เป็นจังหวะที่นักข่าวนั้นจับ ภาพเอาไว้ได้
วันนี้ก็ ก็อาจจะเป็น เราต้องทำให้วิกฤตเป็นโอกาสนะโควิด แต่เราก็ไม่หยุดยั้งการดำเนินการไงใช่ไหมเรื่องการค้าการลงทุนเรื่องตลาด วันนี้ก็ต้องไปดูไอ้เรื่องคอนเทนเนอร์เพิ่มเติมมันจะมีปัญหาอยู่หรือไม่ใช่ไหม เรื่องการระวางเรือค่าต่างๆผมผมรับฟังข้อมูลทุกอันนะ อืม
ท่านนายกค่ะถามความสัมพันธ์พรรคร่วมค่ะ
ท่านนายกคะระยะฟื้นตัวของรัฐบาลของรัฐบาลเศรษฐกิจเนี่ยหลังระยะหกเดือนต่อจากนี้จะฟื้นตัวได้มากแค่ไหนคะเห็นเมื่อคืนคุณทักษิณบอกว่าถ้าเป็นเขาเนี่ยหกเดือนเขาทำได้แน่
ท่านนายกค่ะถามความสัมพันธ์พรรคร่วมท่านอนุทินอยู่พอดีอะค่ะท่าน ยังยังเหนียวแน่นกันอยู่ไหมคะความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลนะคะท่าน
รู้สึกเธอได้พูดถึงเรื่องนี้บ่อยนะฉันได้ข่าวว่าเธอติดต่อเขาด้วยนะ
ปรากฏว่าพอคลิปนี้เนี่ยนะครับถูกเผยแพร่กันออกไป นะครับ แล้วก็สื่อก็เอาไปทำข่าวล่าสุดนักข่าวคนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับบอกว่าทำงานเป็นผู้สื่อข่าวแต่ละวันเราก็ทำการบ้านต้องอ่านต้องรู้ทุกประเด็นทุกเรื่องการถามเพื่อจะให้ตอบก็เป็นหน้าที่นักข่าวไม่ใช่ไปฟังเห็บเผารายงานใส่ร้ายป้ายสีกล่าวร้ายคนอื่นแบบนี้เมื่อไม่ตอบก็เดินหนีไปไม่ใช่มาชี้นิ้วด่า แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งเนี่ยนะฮะเธอก็ทวีตบอกว่าเราจำได้ว่าตอนคลับเฮาส์พูดกันเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วเราก็กดเข้าไปยกมือถามทักษิณนั่นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ได้ถามและได้คุยกับทักษิณแล้วมาเอาไปเหมาว่าเราเป็นนักข่าวทักษิณติดต่อกับทักษิณแล้ววันนั้นก็มีนักข่าวอีกหลายคนหลายสำนักยกมือถามทำไมไม่ไปชี้หน้าด่าเขาด้วยล่ะ นะฮะนี่ฮะก็ตอนนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่กำลังตอบโต้กันอยู่นะฮะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ